สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังลงงานตัวใหม่ กับดักหมูป่า ลวดสปริง ขนาดตามลูกค้าสั่งนะครับ ความยาว เมตรยี่สิบเซน
ผิดทางเลย
สปริงของเรา ใช้ลวดของเยอรมันกับอังกฤษครับ เราไม่ใช้ลวดจีน เพราะลวดจีนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ความแข็งแรงไม่เหมือนไม่เท่ากันทุกครั้ง ของเราใช้ลวดเกรดดี สนใจติดต่อตามไลน์กับเบอร์นี้ได้เลยครับ เราทำได้ทุกอย่างที่เป็นสปริง